สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันลึกๆ เกี่ยวกับปัจจัยทางกายภาพ แล้วก็เคมีในระบบนิเวศน้ำจืดนะคะ คือเราจะดูกันว่าพวกสภาพน้ำต่างๆ เนี่ย มันไปกำหนดได้ยังไงว่าสิ่งมีชีวิตแบบไหนจะอยู่รอดในแหล่งน้ำนั้นๆ ได้
ครับ เป็นเรื่องที่เอ่อฟังดูเหมือนพื้นฐานนะครับ แต่จริง ๆ ซับซ้อนมาก เรามักจะนึกถึงแค่แสงแดด ความร้อนอะไรแบบเนี้ยแต่จริง ๆ ตัวน้ำเองนี่แหละครับ คือหัวใจสำคัญเลย
งั้นเรามาเริ่มที่ปัจจัยทางกายภาพกันก่อนเลยนะคะ ในพวกแหล่งน้ำนิ่ง หรือเลนติกที่เขาว่ากันเนี่ย ลมมีบทบาทเยอะเลยใช่ไหมคะ แล้วก็มีเรื่องอุณหภูมิอีก
ใช่ครับ ลมนี่สำคัญเลย มันพัดเอ่อทำให้ผิวน้ำเคลื่อนไหว ซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องเคลื่อนนะครับ แต่มันช่วยเรื่องการแลกเปลี่ยนก๊าซด้วย ออกซิเจนจากอากาศจะได้ลงไปในน้ำได้
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วก็มีเรื่องอุณหภูมิที่ต่างกันทำให้เกิดเป็นกระแสน้ำพาความร้อน อันนี้ก็จะช่วยผสมน้ำช่วยกระจายความร้อนสารอาหาร ให้มันทั่วถึงกันมากขึ้นครับ
น่าสนใจจังค่ะ ที่ลมก็มีผลต่อเรื่องก๊าซด้วย แล้วถ้าเป็นอีกแบบล่ะคะ พวกแหล่งน้ำไหลหรือโลติก อันนี้เห็นว่าแรงโน้มถ่วงเป็นตัวขับเคลื่อนหลัก
ครับผมในแหล่งน้ำไหลเนี่ยแรงโน้มถ่วงสำคัญสุดเลย คือทำให้น้ำไหลจากที่สูงลงที่ต่ำตลอดเวลา ซึ่งการไหลเนี่ยมันก็จะไปกำหนดลักษณะของพื้นท้องน้ำว่า ตรงไหนตะกอนจะเยอะ ตรงไหนน้ำจะแรง สร้างที่อยู่ให้สิ่งมีชีวิตต่างกันไป
แล้วปัจจัยอื่นล่ะคะ มีอะไรอีกบ้าง
ก็มีครับอย่างกิจกรรมของมนุษย์เนี่ยชัดเจนเลย การสร้างเขื่อนเปลี่ยนทางน้ำนี่เปลี่ยนการไหลไปเยอะมาก
อืม ค่ะ
แล้วก็มีอีกเรื่องเล็ก ๆ แต่ก็น่าสนใจคือแรงตึงผิวเนี่ยครับ
แรงตึงผิว อันนี้มันส่งผลยังไงคะ
คือมันเหมือนมีแผ่นฟิล์มบางๆ บนผิวน้ำทำให้แมลงเล็ก ๆ บางชนิดเนี่ย มันเดินหรือเกาะอยู่บนผิวน้ำได้เลย สร้างเป็นเหมือนอีกโลกหนึ่งเลยครับ
อ๋อ ที่เราเคยเห็นแมลงเดินบนน้ำได้
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
แล้วแรงตึงผิวที่ว่าเนี้ย มันไปเกี่ยวกับเรื่องการแลกเปลี่ยนก๊าซที่เราคุยกันตอนแรกไหมคะ เหมือนมันกั้นกั้นไว้อยู่
เอ่อก็มีผลนิดหน่อยครับ ในภาวะที่น้ำนิ่งมากๆเลย มันอาจจะลดอัตราการแลกเปลี่ยนก๊าซลงได้บ้าง แต่ปกติแล้วถ้ามีลมพัดหรือมีกระแสน้ำปัจจัยพวกนั้นจะมีผลมากกว่าในภาพรวมครับ
โอเค เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าปัจจัยกายภาพพวกนี้เหมือนเป็นเวทีแรกเลยเนาะที่กำหนดว่าสภาพแวดล้อมเป็นยังไง ทีนี้มาดูเรื่องเคมีในน้ำกันบ้าง อันนี้น่าจะสำคัญไม่แพ้กัน เริ่มที่ออกซิเจนเลยไหมคะจำเป็นต่อสัตว์มากๆเลย
ใช่ครับสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยสำหรับสิ่งมีชีวิตที่ต้องหายใจด้วยออกซิเจน แต่ประเด็นคือปริมาณออกซิเจนในน้ำเนี่ยมันไม่คงที่นะครับ มันเปลี่ยนไปตามปัจจัยเยอะเลย
เช่นอะไรบ้างคะ
หลักๆก็อุณหภูมิครับ น้ำเย็นจะละลายออกซิเจนได้ดีกว่าน้ำอุ่น แล้วก็ปริมาณการสังเคราะห์แสงจากพวกพืชน้ำสาหร่าย อันนี้จะผลิตออกซิเจนออกมา แล้วก็จำนวนสิ่งมีชีวิตที่ใช้ออกซิเจนหายใจในบริเวณนั้นด้วย ถ้ามีเยอะออกซิเจนก็อาจจะน้อยลง
อ๋อ แสดงว่าถ้าโลกร้อน อุณหภูมิน้ำสูงขึ้น ออกซิเจนในน้ำก็น้อยลงโดยตรงเลยสิคะเนี่ย
ถูกต้องครับ มีผลกระทบเป็นลูกโซ่เลย
นอกจากออกซิเจนแล้ว เห็นว่ามีเรื่องคาร์บอนไดออกไซด์หรือ ซี โอ ทู ด้วย อันนี้เกี่ยวกับอะไรคะ
ซี โอ ทู นี่จำเป็นสำหรับพืชน้ำ แพลงก์ตอนพืช ใช้ในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสง สร้างอาหาร ซึ่งก็เป็นฐานของห่วงโซ่อาหารในน้ำเลย แต่ที่น่าสนใจอีกอย่างคือ ซี โอ ทู เนี่ยมันมีผลต่อความเป็นกรดด่างของน้ำหรือค่า พี เอช ด้วยครับ
อ๋อ ใช่ใช่ค่ะ ในบทเรียนก็พูดถึง พี เอช เหมือนกัน มันเชื่อมกันยังไงนะคะ แล้วค่า พี เอช นี่มันคืออะไรคะ
ค่า พี เอช อ่ามันเป็นเหมือนไม้บรรทัดวัดนะครับ ว่าน้ำมีความเป็นกรดหรือเป็นเบสมากน้อยแค่ไหน พอ ซี โอ ทู ละลายในน้ำ มันจะทำปฏิกิริยาเคมีกลายเป็นกรดคาร์บอนิกทำให้ พี เอช ของน้ำลดลง คือเป็นกรดมากขึ้น
แล้วมันส่งผลเสียยังไงคะ ถ้า พี เอช เปลี่ยนไป
โอ้โห มีผลเยอะเลยครับ สิ่งมีชีวิตหลายชนิดเนี่ย โดยเฉพาะพวกปลาหรือสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังบางชนิด ทนการเปลี่ยนแปลง พี เอช ได้น้อยมาก ถ้า พี เอช เปลี่ยนไปนิดเดียวก็อาจจะอยู่ไม่ได้เลยครับ
โห ฟังดูแล้วทุกอย่างมันเชื่อมกันไปหมดเลยนะคะ กายภาพ เคมี
ครับผม
แล้วพอมีปัจจัยพวกนี้แล้วสิ่งมีชีวิตเข้ามา มันเกิดอะไรขึ้นต่อคะ
ตรงนี้แหละครับที่น่าทึ่ง คือปัจจัยทางกายภาพกับเคมีเนี่ย มันเหมือนเป็นตัวคัดกรองก่อน ว่าใครจะเข้ามาอยู่ได้ แต่พอสิ่งมีชีวิตกลุ่มแรกเข้ามาอยู่แล้วเนี่ย พวกมันเองนี่แหละครับ ที่จะเริ่มไปปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมนั้นๆ อีกที
ยังไงคะ ยกตัวอย่างได้ไหมคะ
เช่น พวกพืชน้ำที่สังเคราะห์แสง ก็จะไปเพิ่มออกซิเจนในบริเวณนั้น หรือสัตว์หน้าดินบางชนิดที่ขุดรู ก็จะไปเปลี่ยนลักษณะพื้นท้องน้ำ เปลี่ยนการไหลของน้ำในระดับเล็ก
อ๋อ หมายความว่าไม่ใช่แค่สภาพแวดล้อมกำหนดสิ่งมีชีวิต แต่สิ่งมีชีวิตเองก็เหมือนเป็นวิศวกรตัวน้อยๆ คอยปรับเปลี่ยนสภาพแวดล้อมกลับไปด้วย
ตรงประเด็นเลยครับ มันเป็นความสัมพันธ์แบบสองทางเลย เป็นวงจรที่ไม่หยุดนิ่ง สิ่งมีชีวิตรุ่นหนึ่งเปลี่ยนสภาพแวดล้อม ซึ่งก็ส่งผลต่อไปว่าสิ่งมีชีวิตชนิดไหนจะเข้ามาได้ในรุ่นถัดไปอีก
เข้าใจชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ สรุปก็คือ ปัจจัยทางกายภาพอย่างการไหลของน้ำ แรงตึงผิว มันทำงานร่วมกับปัจจัยเคมี พวกออกซิเจน ซี โอ ทู ค่า พี เอช ทั้งหมดนี้เกี่ยวพันกันซับซ้อนมากเพื่อกำหนดว่าใครจะอยู่ในแหล่งน้ำจืดนั้นได้บ้าง
ใช่ครับ แล้วสิ่งมีชีวิตเองก็ไม่ได้อยู่เฉยๆ แต่ส่งผลย้อนกลับไปเปลี่ยนแปลงปัจจัยเหล่านั้นด้วย เป็นพลวัตที่น่าสนใจมากๆครับ
อืม จริงด้วยค่ะ มันทำให้เราต้องคิดต่อเลยนะคะว่า ถ้าสมมติมีแค่ปัจจัยเดียวเปลี่ยนไปนิดเดียว เช่น อุณหภูมิน้ำสูงขึ้นนิดหน่อยจากกิจกรรมมนุษย์ หรือการไหลของน้ำเปลี่ยนไปนิดเดียว ผลกระทบต่อเนื่องเป็นทอดๆ แบบลูกโซ่เนี่ย มันจะส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตต่างๆ แล้วก็กระบวนการทั้งหมดในระบบนิเวศน้ำจืดนั้นๆ ได้ซับซ้อนกว้างขวางขนาดไหน ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจทิ้งไว้ให้เราไปขบคิดกันต่อนะคะ